Test run นะครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ แผงสองแผงนะครับสองร้อยสามสิบวัตต์นะครับผมซื้อแผงมาสองแผงนะครับ ก็ใช้กับมอเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ ต่อง่ายๆนะครับ หัวกะโหลกอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ วันนี้แดดดีครับ เดี๋ยวไปดูน้ำออกกันครับตอนนี้ประมาณสักเก้าโมงนะครับ แดดเก้าโมงก็ยังไม่แรงเท่าไหร่นะน้ำก็ขึ้นได้ในอีกระดับหนึ่งนะครับ ยิ่งแดดแรงน้ำก็ยิ่งแรงนะครับ นี่สูบ ใส่หญ้านะครับ นี่ครับ นี่ประมาณเก้าโมงนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนี่ครับ นี่สูบใส่แปลงหญ้าครับถ้า เต็มแปลงหญ้าแล้วก็ต่อลงบ่อได้เลยครับนู่นนะครับ ระยะตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักเก้าสิบเมตรนะครับ นู่นครับถึงนู่นนะครับ ลงบ่อได้ครับสบายๆครับ แดดออกปั๊มทำงานเลยนะครับ ต่อลงบ่อปลาด้วยนะครับ การน้ำซึมน้ำระเหยได้นะครับไม่จำเป็นต้อง ไปใช้ เครื่องสูบน้ำน้ำมันนะครับ ชะลอการลดน้ำในในบ่อปลาได้ครับลดแปลงหญ้าได้นะครับลดต้นมงต้นไม้ได้หมดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกนะครับ